ร้านนี้มีชื่อว่าลอดช่องสิงคโปร์ครับเฮ้ยลอด เลิศเฮ้ยลอด
คุณหมอเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
มันยากเย็นนะก็กินอย่างนี้แหละ
ไฟมาเวลดูเร็วจริงว่ะ
โอ้ยกินตำหอยมานี่
ไอ้พี่สายก็ไวไว้
ไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าคุณคุณนะ
อยากจะรู้ว่าแบบว่าสเปคเป็นยังไง
ชอบคนฮา
อย่างไมเคิล
คนที่น่ารักที่สุดในโต๊ะดีกว่า
เอาละ
ผมแล้ว
ยิ้มทำไมเบเฮ้ย เฮ้ย
พี่ปิงใจเย็นดิ
ความรู้สึกหลังจากเข้าห้องเย็นเข้าห้องเย็น